สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
เปลี่ยนคุณให้เป็นโค้ชกับแฟนตาซี อี พี แอล จัดทัพนักเตะที่โดนใจคุณมากที่สุด ห้า คน เล่นง่ายลุ้นสนุกเหมือนได้ลงไปอยู่ข้างสนาม เลือกทีมในฝันแล้วไปลุ้นรางวัลกันได้เลย ลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์ต้อง แอดแฟนตาซี สามหกห้า ในค่ำคืนนี้นะครับ ก็อยากจะฝากพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้านะครับ ให้ช่วยเป็นกำลังใจเชียร์แมนซิตี้ของเรานะครับ หักด่านทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เพื่อคว้าอันดับที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้มีคิวปะทะทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เป็นการไปเยือนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียมนะครับ วันนี้นะครับ วันเสาร์นะครับ เสาร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตรงนะครับ ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football หนึ่ง นะครับ อย่าลืมพลาดนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจเชียร์แมนซิตี้ของเรานะครับ อ่ามาดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ ผู้รักษาประตูนะครับ เป็นเอเดซอน มาราเลสนะครับ แผงกองหลัง สี่ คนนะครับ คาดว่าจะใช้ทางด้านยอตโก้ กวาดิโอนะครับ กับลูเบน ดิอาร์ตยืนคู่กันนะครับ ส่วนวิงแบ็กทั้งสองข้างนะครับ ก็ใช้เป็นนิโก้ โอไลลี่นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านมาติอุส นูเนส ส่วนกองกลาง สอง คนนะครับ คาดว่าจะใช้เป็นทางด้านนิโก้ กอนซาเลส แล้วก็มาเตโอ โควาซิชนะครับ แล้วก็แผงตัวรุกนะครับ สาม คนนะครับ คาดว่าจะใช้ทางด้านซาวินโย แล้วก็มามูนนะครับ ยืนข้างๆนะครับ แล้วก็ให้เควิน ดูบอยเป็นตัวสร้างสรรค์เกม และหน้าเป้าเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากทางด้านเออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับ อย่าลืมพลาดเชียร์นะครับ วันนี้เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ เป็นเพื่อนพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าคิดว่าสกอร์ออกมาเป็นเท่าไหร่ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เป๊ปซึ้งใจแบร์นาโดยกเป็นเสาหลักในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เป๊ป กัวเดียล่าได้กล่าวชื่นชมทางด้านแบร์นาโด ซิลวาถึงบทบาทสำคัญของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ทีมเผชิญปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นหลายราย เจ้าตัวก็ยังแสดงตัวว่าพร้อมจะช่วยทีมอยู่เสมอ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเขาอยู่ตรงนั้นเสมอ ผมไม่มีวันลืมเลย เวลาใครๆฟิตหมด มันก็ง่ายที่จะโดดเด่นแต่แบร์นาโด ซิลวาคือคนที่สู้และทนในวันที่ไม่มีอะไรเป็นใจ และเขาไม่เคยหายไปไหน สู้ไปกับทีมแม้ต้องเจ็บปวด คนแบบนี้แหละที่มีความหมายสำหรับผมมากจริงๆ นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวชื่นชมจากบอสเป๊ปถึงทางด้านแบร์นาโด ซิลวานะครับ มาดูข่าวต่อมา เป๊ปชี้ชัดกวาดิโอคือแข้งยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลนี้ คู่ควร เอ็ม วี พี เป๊ป กัวเดียล่ายกย่องฟอร์มอันยอดเยี่ยมของยอตโก้ กวาดิโอว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ หลังถูกถามว่าใครมีโอกาสคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรในซีซั่นนี้มากที่สุด เป๊ปได้กล่าวว่าผมคิดว่ายอตโก้นะ เพราะว่าเขาคือผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของเราในฤดูกาลนี้ เขาเชื่อถือได้เสมอ ลงเล่นได้ทุก สาม วันตลอดทั้ง สิบเอ็ด เดือนในทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะดีหรือร้ายคือกำลังหลักของทีมจริงๆ นี่นะครับเป๊ปก็บอกนะครับว่านักเตะที่มีโอกาสจะคว้ารางวัลประจำซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คือยอตโก้ กวาดิโอนะครับ เพราะว่าเขาลงทุกๆแมตช์เลยนะครับ อาการบาดเจ็บของเขาก็แทบไม่มีเลยนะฮะ มาดูข่าวต่อมานะครับ ยังเป็นข่าวของทางด้านยอตโก้ กวาดิโอนะครับ ไม่แคร์ใครล้อกวาดิโอรับตรงๆ ผมนี่แหละแฟนตัวยงเทเลอร์สวิฟต์ แฟนบอลหลายคนนะครับ อาจจะไม่ทราบนะครับว่ากองหลังคนเหล็กของแมนซิตี้เนี่ยเป็นแฟนตัวยงของนักร้องสาวอย่างเทเลอร์สวิฟต์นะครับ เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเทเลอร์สวิฟต์นะครับ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ เขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะ บอกว่าผมแค่ชอบเพลงของเธอ เพลงของเทเลอร์สวิฟต์จริงๆแล้ว แม้เพื่อนร่วมทีมจะล้อกันบ้าง แต่ผมไม่เคยสนเลย อัลบั้มที่ผมชอบที่สุดนะเหรอ ก็คือแน่นอนในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า Taylor Swift Version นี่คือที่สุดแล้วสำหรับผมนะครับ เจ้าตัวนะครับ ภายนอกดูดุดันนะครับ แต่ภายในดูหวานแหววเหลือเกินนะฮะ พ่อยอตโก้ กวาดิโอ เอาละครับ สำหรับใน อี พี นี้ แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ